สวัสดีครับ วันนี้จัสตินอยู่ที่ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ Booth Isuzu วันเนี้ยผมมี รถคันหนึ่งรถรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากมาดูมาก ๆ นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอไปดูว่าครั้งเนี้ย Isuzu มีอะไรมาโชว์บ้างครับ Let's go.
ท่านประธานหาดเต่าของตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะตอบว่านะคะ เมื่อเดือนตุลาคมนี้ตรีเพชรได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่หลายรุ่น ก็เลยได้นำรถรุ่นล่าสุดเหล่านั้นมาจัดแสดงไว้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ประกอบไปด้วย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes นะคะ รถปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับนวัตกรรมอัจฉริยะ ระบบความปลอดภัยที่ดีที่สุดในบรรดารถปิกอัพทั้งหมด นั่นก็คือ เอ ดี เอ เอส แล้วก็มี X Series ซึ่งมีมาทั้งรุ่น Speed และ Highlander แล้วก็มี New Mu X นะคะ มาพร้อมกับสีใหม่ แล้วก็ดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นด้วยนะคะ
ตอนนี้ผมไปกาญจนบุรีกับคุณพ่อนะครับ ผมก็มีโอกาสขับ D-Max V-Cross ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ คือผมอะเป็นคนที่ขับตัว Mu-X มาตลอด แต่รู้สึกว่าเอออยากลองขับ Pickup Truck มั่งนะครับ ความคิดของผมตอนแรกนะครับ ก็คือว่า Pickup Truck อะเป็นรถที่แบบว่าใช้งาน ข้างในก็จะแบบธรรมดา แต่พอผมได้ขับตัว V-Cross นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า Interior จะพรีเมียมขนาดนี้ครับ แต่วันนี้นะครับผมขอมาดูตัว X Series หน่อยนะครับ เป็นสายซิ่งบ้าง X Series ครั้งนี้มีสีใหม่นะครับ เป็น Isla Grey Opaque สีเทาที่มีความหล่อแล้วก็ความสนุกไปด้วยนะครับ แล้วแน่นอนนะครับ Isuzu X Series ก็ต้องมีโลโก้ใหม่โดดเด่นเลยนะครับ หลังจากได้ลองนั่งดูนะครับ ลองเล่นฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็วัสดุของในรถนะครับ ผมอาจจะไม่เป็นสาย Mu-X ก็ได้ อาจจะเป็นสาย X-Life ของ X Series ก็ได้ครับ